โอ้ย มึงก็ เอาหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ เออ หน่วยนั่นละ
หน่วยเดียวพอปะ
พอละ เอาไว้กินวันหลัง เฮ้ย เดี๋ยวไม่ตำพอป่ะน่ะ คือพอไปอีกหน่วยนึงนะ
สวัสดีครับผม ผม TOM SURVIVOR ครับ มื้อนี้ EP หนึ่งครับ พ่อเพิ่นสิพาไปหว่านแหล่ะ กางมอง นี่ผมมากับพรานใหญ่ครับ นี่ครับ เซียนตกเบ็ดมาแล้ว ห้าสมัยครับ
ว้าว
เซียนปลาฉลาม ไปครับ ไปเบิ่งหนองว่ามื้อนี้จะได้แนวหยังมากิน นี่คือไฮยีน่า
ดูทรงจะเป็นอย่างนั้น
แห่งทุ่งราชสวรรณาของผมเองครับ หมาศูนย์คู่ใจ ไปไหนไปกันครับ นี่หาหมาต้องหาแบบนี้ครับ นี่ว่าใกล้รถแล้วรถเหยียบฉี่แตกคานเลี้ยง
ไปไป
เอ้ย โอ้ บ่ได้ครับ ลมพัดครับ มรสุมเข้าอีกแล้ว โอ้ ดีครับ ถึงแล้วครับผม เนี่ยหม่องเขาสิกางมองหว่านแหครับ ที่เด็ดเลยหม่องเนี่ย ทำการนะครับ เดี๋ยวมองครับ มองนี่น่าจะประมาณมองปลาขนาดฝ่ามือนี่แหละครับ ลงไปเทสจักบาทก่อน ฮ้อนหลายมื้อเนี่ย อู้ อากาศสุดยอดเลยครับ วิวทิวทัศน์ดีครับ แต่ว่าตกแลงมาเนี่ยกัน นี่อยู่ อากาศเย็นดี เบิ่งวิวทิวทัศน์ครับ อันนี้อยู่ปากท่อราชบุรีนะครับเด้อ วิวแจ่ม สาวสวยราชบุรี สาวงามปากท่อ เอปรินา ไปครับ เดี๋ยวไปดักพ่อทางพุ่นครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิได้หรือสิบ่หมาน แต่ว่าเมื่อกี้ก็ขอพ่อปู่ไปเรียบร้อยแล้ว ลงไปอีกได้ไหม
ได้
มองมันยังมองติดพื้นเลยนะเนี่ย กลางร้อยครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับเดี๋ยวไปว่านแหจากบาทก่อน ไปครับตามมา
ให้มันบ้อนหน่อยให้มันบ้อนหน่อย เขาได้ขึ้นชื่อว่านะครับบุคคลที่หว่านแหแตกดีที่สุดในโลกนะครับผม คอยดูนะครับผม ดูวิธีการที่ถูกต้องหนึ่ง สอง กองกันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลยนะครับผม เนาะ
ลมเสียครับฝนตกครับมรสุมเขาครับ บรรยากาศในวิว
ที่ร้อนอยู่ดีๆที่ร้อนอยู่ดีๆ
ฮะ พ่อเราจะกลับทำไมเดือหนาวหนาวเหรอ
ไม่ได้หนาว ร้อน
ฝนครับ ว้าว โอ้ครับหลักหลุดเลยแม่เมื่อกี้ฝนตกแห้งโพด หลักมันเลยหลุดเบิ่งอัน เสียพอลงไป กู้มองละ ก่อนที่เราสิกู้มองเรานี่ก่อน <laughs> เร็วเร็ว
โอ้ปลาบ่อนไล่ไหลวะ
ปลาไหลกัน ได้จัก3-4 ตัวพอได้
กินยัดข้าว
บ้านเฮานี่มีแนวอยู่แนวกินมีผักหลายครับบ่ต้องคือกรุงเทพต้องซื้อทุกอย่าง
กระทิ้นต้องกินกระทิ้นยัดข้าวเนาะ
ไหน อันนี้ก็ได้ไหมครับพ่อ
ตรงนี้มัน กระทิ้นที่ก็เลี้ยงสัตว์
เอาเหรอ
ต้องกินแต่โน้นกระทิ้นบ้านกระทิ้นยัดข้าวเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้
ไอ้ต้อมมันก็นี่นะ
เดี๋ยวเอาเก็บไปอันนี้
มันก็ไม่ใช่คนนะไอ้ต้อมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ผมว่าเดี๋ยวเอาไปทิ้งลงไอ้บ่อปลา ให้ปลามันกิน
บ่
บางทีน่ะบ่ต้องให้อาหารมันก็เอาไม่เราก็ตัดกระถินเนี่ยเอาลงไปเลย นะเนี่ยพ่อ
มันยัดข้าวอะไรนะ
เก็บผักเกษตรครับไปกินกับป่นแมลง มื้อนี้ก็ได้เห็ดหยังบ้าคักหลาย
ตลาดได้อะไรเฮ็ดอ่ะ
โอ้ว่าบาหลายฝีมือ
กูไม่เห็นท้ายตอนเก็บ
ฮะ
กูเห็นท้ายตอนเก็บ
เก่าเก็บไว้แต่มื้อหลังมันเมื่อย
แบดเบิร์ดเตีย เออ
มาบ่ละมันยัง
โอ้
เงียบคลิปเงียบคลิปนะครับ
มาไม่ได้เอาปลาเอาแค่ความสนุกอย่างเดียว
มีแต่อารมณ์มาเลย
ช่วยไปว่านเอาไอ้ผู้สร้างเอาปลาดุกอีกสัก 2-3 ตัวนะเอามาหนึ่งใส่กัน
ไปตลาดสิว่าง่ายก็บอกลูกพี่ มั่วๆนะครับ
เมื่อกี้ไปกลางมองครับ บ่ได้สแตกครับสุดท้ายก็ต้องมาหวังพึ่งกันสร้างน้อยครับ แต่ว่านี่ปลานี่ก็เลี้ยงไว้หลายๆเบิ่งมันสิได้หยังบ่ครับเบิ่ง
ระดับเทพแล้ว
คลิปนี้บ่มีสาระอย่างนี้ครับเน้นหาอย่างเดียวครับเบิ่ง
ต้องท่าต้องได้นะครับเราดูขาที่เราวาดไปนะครับมันต้องได้องศานะครับ90
โอ้ โทุย
องศามาข้างหลังนะครับเราย่อตัวนิดนึงนะพอเราจังหวะเราเบียงเนี่ยมันจะให้มีแรง
ทุย เอา
โอ้ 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 โอ้
โอ
เห็นไหมห้ลักการมันได้
นี่หักผักต้นผักเกษตรนี่
เรียบร้อย3 โลกว่า
โอ้ เฮ็ดเองเนาะว่าเป็นกาวเบิ่งหน้าไว้นะครับ ผมมันละที่ต้องลงมือเอง ไปลง มาแล้วครับปลาดุกน้อยโอ้เหลืองอีหุยนะครับ ใหญ่อยู่เนี่ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่หูนะแกงท่านมือสมมือเลี้ยงเนี่ย โอ้งามครับปลาดุกงามสำนี่ละพอได้แกง ตำแก้วครับตำแก้ว มื้อนี้อะไรล่ะเห็ดเอาไปได้มื้อนี้ได้เห็ดมาครับว่าที่หนึ่งเห็ดตำ
ไปเก็บเองดิ
เว้ยทางสวนนี่คืออย่างเห็ดเนี่ย
หลอนสนเลยวะ
ฮะ
โอ้ คือหากินง่ายถึงไหม
สุดยอดครับ มันออกหลายมันเนี่ยมาช่วงเห็ดออกพอดีกันเลยสิ ตำแก้ว
ถึงสิฮักเต็ม ปอดจนสอทะลุหัวใจ ยังบ่ซาบซึ้งใจใครอายขอปล่อยไป อายคว้าบ่ไหว อีหลี ลองเฮ็ดแล้วทุกวิธีแต่บ่มีประโยชน์ปานใด ถึงสิฮักเต็มปอดจนสอดทะลุหัวใจ ยังบ่ซาบซึ้งใจใครต้องปล่อยไป ขอให้โชคดี ถึงสิฮักเต็มปอดจนสอดทะลุหัวใจ ยังบ่ซาบซึ้งใจใครอายขอปล่อยไป อายขอให้ โชคดี